ชื่อมาดู
โอ้สูง
เรียนอยู่นี่
เอวาอยู่นี่จ้า สวัสดีค่ะ AvaKidsChannel ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้คุณแม่กับคุณป๊าจะพาเอวาไปเที่ยวงาน เทศกาลเที่ยวทะเล หาดบ้านเพเกาะเสม็ดกันค่ะ งานนี้มีชื่อว่า สนุกกันสนั่นเพ เทศกาลดนตรีและซีฟู้ดริมทะเลสุดยิ่งใหญ่ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2567 นะคะ กว่าคลิปนี้จะลงก็คงงานจบไปแล้ว งานนี้มีครบทุกอย่างเลย ทั้งเที่ยวชิมช็อปพร้อมโซนเครื่องเล่นมากมายเลยนะคะ เอวาน้อยของเราจะสนุกขนาดไหนกันนะ ไปดูกันเลย
ใหญ่
เอาขี่หลังเหรอ ได้สิ
Okay.
มา ไอ้นี่รถมา ไปไหน กลับบ้านฉันนั่น ว้าว ขี่หลังฟ้าไปไหนเนี่ย
อย่ามาไป
ไปนั่งม้าหมู
น้ำมาหมุน
จุ่มจุ่มจุ่ม ข้างเขาเสียงจุ่มจุ่ม ที่ไหนไม่ได้ ครับ
ข้างหลังมีมอเตอร์ไซค์มา
จากปลาใช่ไหม
ตักปลาไหมเนี่ยคนไม่มีเอาเปล่า
นมป้อนหมูเหรอ เอานี่ไหมป้อนกระต่ายได้ไหม Nope. เดี๋ยวเขามาเอาก็ได้ เชิญค่ะ เอาให้เต็มที่ก่อนเลย เฮ้ย นมป้อนหมูลูกนมป้อนหมูหมู เดี๋ยวเขาจ่ายเจออะไรกัน ยกขวดนมหน่อยลูก
อุ้ยอุ้ยยังหก อุ้ยแย่งนมไปแล้ว
โดนแย่งนมไป
นมไปไหนแล้วลูก เดี๋ยวลูกอย่าแย่งนมกันเอามานี่ เย็นเย็นโอ้ไม่ทัน
โดนแย่งนมไปแล้ว
มันแย่งนมเอวาไปได้ไงเนี่ย อุ้ย
โดนแย่งนม
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่
ไม่เป็นไรเอาใหม่ไปเอามาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ของคุณยายของคุณยายคุณนม
นมหมูแย่งนม
เอวาต้องจับแน่นๆนะคะ
หมูแย่งนมเอวา
แล้วเอาแครอทไปให้กระต่ายกันไหมเอาแครอทให้กระต่ายกันไหมเอาแครอทให้กระต่าย
ไม่เอาไง
จะเอาอะไร
เอานม
เอานมได้พี่อานมไปให้ใหม่ ต้องจับขวดแน่นๆนะลูก
อ๋อ
โอ้ยแต่ไม่ใช้ใหญ่เลยใช้ขวดนมใหญ่เลยนะ นมมันหล่นไปอ่ะ ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
นั่นน่ะพี่เขาหลอกเขายื่นจมูกมารออยู่ น่ารักกันเลี้ยงเล่นๆนะเนี่ย
หมู
เลี้ยงแบบหมา
มาม่า
เลี้ยงไว้ในบ้าน อยากให้
เก๋
อ่ะแม่ช่วย
ใจแย่
อ๋อจะแย่งมาแม่ช่วยจับแม่ช่วยจับ
ไม่
เนี่ยมาช่วยกันจับช่วยจับ
ไม่
ไอ้มาจับมือแม่ไว้
จะไม่แย่
อ่ะเราไม่จับคุณเอามาแล้ว
เขากลัวโดนแย่ง แบ่งกันแบ่งกัน
แกยิก
โอ้ หิวหิว
มันกินใหญ่เลยนะอ้ำใหญ่เลยนะเนาะ
Kan vi mata grisarna?
เนี่ยดิขอลุง10 บาทฟังก็ได้40ตักปลาไหมล่ะ ให้สองไม้เลยอ่ะ สองไม้ปัก
ตักปลาเหรอ
ตักปลาตักปลาเอาบ่อนู้นว่าบ่อนี้ตัวเล็ก
อันนี้ ใหญ่
เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กนี่ตักง่าย
กัดง่าย
ใช่ เอาทีละอันรัวทีละอัน
อันนี้
นี่ตักใส่นี่
นี่ได้ค่ะ นี่
เฮ้ยยังไม่ขาดจะ นิ้วขาด
ตักได้ไหมลูก โอ้ยค่ะ
อ้าว ขาดแล้วเอาใหม่
เจอเห็นไหมคะขาว
ยังไม่ได้ปลาเลยเนี่ยขาดได้ไงเนี่ย
น้
จ๋า ตัวไหนสวยตัวไหนสวย
ำเจอ
ปลาตัวไหนสวย แต่ว่าตัวไหนสวยว่ะ
เจอนี่
ตัวนี้เหรอจับเลย
ใจ นี่ไง
เนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นไหม ตัวดำเลยนะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้
ว้าดูตัวเนี่ยโอ้ ยังไม่ได้ ว้าวยังจะไม่ขาดนะ
ได้ไหมลูก
ตักเดินปลากลับบ้าน เอาไปไหน
ต้องเอาปลามาไว้ตรงกลางแล้วก็
อุ้ย
หนูตกแม่ม้าหมุน
แม่หมาคุณลุงเอาเหล็กมาคืนคุณลุง
เอาไม้ไปคืนคุณลุง
ไม่เป็นไรวันหลังเล่นใหม่วันหลังมาเล่นใหม่ เอางั้นได้อย่างนั้นได้ แม่หน้าแม่ดูทำไมเยอะนะโอ้ อุ้ย มีอะไรบ้างเนี่ยอู้
นี่ชายเย่
อ๋อมีไมเดอร์ด้วย
มียศ
โอ้
มียศไฟ
ไหน
มีปืนด้วย
ทาบายสีด้วย
มียศไฟด้วยมียามาฉีดด้วยมียศด้วย
ว้าวว้าวว้าวเล่นอะไรกันดีเนาะ
มียาเย่ด้วย
โอ้
มีที่หมูหมูด้วย
มีเรือด้วยมั้ง
มีกระจอยด้วยมีเยด้วย
พึ่ง โอ้
มียศไฟด้วย
โอ้ เล่นอะไรดีเล่นอะไรดี
อุ้ย
โอ
อุ้ย้เอ้ยยา
มีกระต่ายอีกแล้วไม่เราไม่ป้อนเราป้อน
ใกล้จะมือ
ไม้น้องหมูไม้หมูเด้งหมูเด้ง
ได้เหรอ
บ๊ายบาย เอวาบอกมือบ๊ายบาย
เอวาสู้ๆ จับแน่นๆนะ
แม่ขึ้นไปด้วยได้ไหมอ่ะ พี่คะ ขึ้นได้ปะ ต้อง
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้
น้ำหนักเกิน
ว้าว ว้าว ขึ้นแล้ว
เอวาสู้สู้
แม่จับไว้ไม่ต้องกลัวนะ จับแม่ไว้ไม่ต้องกลัวนะลูก
ชื่อบัว
โอ้ สูง
ยังอยู่นี่
เอวาอยู่นี่จ้า
เอวาจ๋า
โบกมือให้ป๊าป๊ายัง โบกมือให้ป๊าป๊า เจ๊เอวาอยู่นี่จ้า
ก็เอ อยู่นี่
โอ
ชื่อบัวจริง้มาก
โอ้ยวาสูงมาก
สูง สูงไหมลูก สูง
อุ้ยนี่ก็ดู
สูง สูงมากเลย โอ้
ตอนนี้เราที่ไม่อยู่
ไม่ต้องกลัว ลงแล้ว
ที่อ่าวเลย
อ่ะแล้วอยู่คุณแม่
แต่คุณแม่
คุณแม่ไหวไหม
ไหว
เดี๋ยวป้าไปซื้อตั๋วก่อน
ได้ เดี๋ยวเรารอก่อนนะ เราเล่นบ้านบอลเหรอคะ
อย่ายี่มาเมืองมามานู
โอ้เราเล่นบ้านบอลสไปเดอร์แมนเหรอเนอะ เราเล่นอันไหนคะอันนี้หรือว่าอันนู้น อันนี้
Okay.
ป๊าป๊ามาแล้ว
ไอ้ว่าขึ้นได้ ไป งำไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ปุ้ง
โอ้ไปถอดรองเท้าไปได้เลยค่ะ
เปา ว้าว เย่เย่เย่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปสไลเดอร์ใหม่ไหมไปสไลเดอร์อีกไหม
Okay.
ลิงไปแล้วลิง
หน้าตาดีนะเลยที่นี่แม่เดี๋ยวลากลับบ้านเลย เป็นไงเขาหลอกเขาชอบจนสมหรือใจเขาโลกเขาก็จ้า
บ๊ายบายใหม่สิ
ว่าเพลงยอมรับเองเขาเองร้องโลกกดหัวไป
เก่ง
ไอโฟนพักยอดแล้วเนอะ
ไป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 แม่วันนี้คนโสดจะมาจอบเขากันนะ
สนุกไหมลูก
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย ง่าย
เย้ ตบมือให้แม่หน่อย ลงเลือกเอง
นี่ไงวะ สวย
อ่า
ได้ เอานี่เหรอคะ
ใช่
เอานี้ เอาไปให้น้องนายเดี๋ยวป้าไม่จ่ายตังค์ให้
ตามป๊าป๊าไปลูก
ตามมาตามมาที่พวกกันมาด้วยลูกมาสองอัน
คืออัน
โอ้พี่ตะวัน นี่สองยังไม่ได้ฝั่งนี้เดี๋ยวไว้ไปจ่ายตังค์ นี่สีนะคะลูก นี่น้ำค่ะซึ่งน้ำตรงนี้ มาจากไหนมามาด้วย
นี่นี่
แล้ว
อย่าอาจี เจน เจน นี่
ระบายสีแดงอะลูกเล็บ เล็บแดง
นี่อันนี้ไหม
เป็นไทยยัง
เพราะคันเลอร์เดี๋ยวค่อยเช็ดมือก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
เอ
กลัว โอ้ยมาเจอเพื่อนแล้ว จะมาช่วยเหรอ
คิดหนักขนาดนั้นเลย
ติ
ฟ้าขอที่ช่วย
โอ้จะไม่มี
อ๋อนี่ไงผ้า
ใช่ค่ะ แต่ผ้าเปิด ทาสีก็ต้องเปิดธรรมดา
สวยมากเลยลูก ฐานสีดำเหรอคะ โอ้ฐานสีดำ
นี่
เอาใช้นิ้วเลยอ่ะได้ เอาสีอื่นมาเนี่ยเอานิ้วจิ้มสีอื่นได้ไหมนิ้วจิ้มสีอื่น จิ้ม โอเคได้เดี๋ยวไปล้างมือ
แม่ช่วย
Okay. จิ้มจิ้มจิ้ม โอเค
ระบายสี เอวากำลังทำศิลปะ
เอาสีเหลืองเปลี่ยนนิ้วมากเอาสีเหลืองจิ้มนิ้วอื่นมาก นี่นิ้วอื่นเนี่ยเอานิ้วกลางจิ้มสีเหลือง นิ้วกลางจิ้มสีเหลืองแล้วก็มาทา นี่เป็นไง
เปิดทุกนิ้ว
<laughs> โอเค แล้วก็ทาเข้าไป นิ้วโป้งอ่ะนิ้วโป้งสีอะไร นิ้วโป้งเนี่ยไม่มีแล้วนิ้วโป้งสีเขียวไหม สีเงินได้นิ้วโป้งสีเงินได้โอเค ไหนๆมันก็เปิดแล้วลูก
โห แม่สวยจริง
นี่แหละคืองานอาร์ตลูก
ๆเหมือนจะชอบซะด้วย
อันนี้ถือว่าสุดยอด
เลอะสุดยอด โอ้เป็นไงคะยี่
โอ้โห ขยี้ด้วย
ยี่
แหมตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่ตอนหลังมีขยี้
ยี่ด้วย
ข้างในอะข้างในยังไม่มีเลยเนี่ยลูก เอ้มาข้างในข้างในเนี่ยสีน้ำเงินกับสีเขียวไงสีน้ำเงินกับสีเขียว ข้างในข้างใน นี่ข้างในเนี่ย สองมือเลยลูก
สองมือแล้ว
ตอนแรกนิ้วเดียวสองนิ้ว
ไหนขอดูมือหน่อยสิ
ให้แม่ดูมือสินี่ค่ะ
โอ
อ้าว้จับนี่เลยขยี้ จับนี่ขยี้ก่อน
โอ้เป็นไง แหมชอบเลย เป็นไงลูก โอ้โห
น่ารักที่สุด นี่
โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนแบมือให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้
เขียวเลยมือเขียว ไหนตรงไหน ยกมือขึ้นได้ลูก ย่าโอเคกูด
โอ้
นี่ค่ะ
มือเอวาเหรอลูก สวยซะไม่มี เป็นไงคะเขียวเขียวเลยใช่ไหมมือเนี่ย
ขอยัง
พอยังไปล้างมือยัง
ไปล้างมือปะ ไปแล้ว แล้วใครจะอุ้มแกเนี่ย
ไหน bye bye ให้แม่หน่อยสิ
บายบายคุณแม่ดิ
bye bye โอ้โห bye bye เขียวเลย
ของไข่นกกระทานี่ครับถ้าเกิดว่ามาจากทางเราวันนี้ยังไม่ลงปลากระพงทอด
สีเขียวแอปเปิ้ล
นะซีฟู้ดอะไรต่างๆนี่เลยครับแนะนำก็จะมาพร้อมกับ
นี่สีเขียวอันนี้ลูก คิดได้ไหม
เครื่องเคียงแบบนี้นะครับมีมะม่วงดำ มีน้ำ
เก่งมาก
คือพร้อมทานได้เลย
เอาสีอะไรอีก
มามาก อันนี้ยำทะเลครับยำทะเลโอ้โหใส่เครื่องปรุงอะไรมากนี่ นะแล้วก็มียำทะเล เหมือน อันนี้ ได้มา
ม่วงเนี่ย
ข้าวร้อนๆเนาะเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหแล้วที่ขายข้าวที่แล้วเนี่ย
เป็นห่วงที่นอน
ของอร่อยของระยองคุณจะได้ทานกันที่นี่เพราะว่าโอ้โหแต่ทั่ว
หากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเอวา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AvaKidsChannel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอวาน้อยกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ วันนี้เอวาน้อยขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะ
เด็กเหนื่อยหลับไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
Good night ลูก บ๊ายบาย